ห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีละ น้องกายยังไม่มาเลยค่ะ นั่งรอน้องกายอยู่หน้าบ้านค่ะ จะรดน้ำต้นไม้ค่ะ ที่จริงเขาให้รดตอนเช้าเนาะ ตอนเย็น ต้นไม้มันจะเป็นเชื้อรา <laughs> รดโซนนี้ค่ะ อาทิตย์ก่อนไม่ได้รด นึกว่าช่างเขาจะทำสปริงเกอร์ให้ สองอาทิตย์แล้วเนี่ย ค้างช่วงนี้ช่วงเดียวเนี่ย ช่วงหน้าบ้านเนี่ย เขาต้องมาขุดแล้วก็วางท่อ ตอนนี้ก็ไปนั่ง <laughs> บ้านสวนออนสิริค่ะ <laughs> ชื่อเก่าดั้งเดิม สวนออนสิริ โอ้ออย ต้อยติ่งมาปลูกในกระถาง ไม่เป็นค่ะ เหี่ยวไปเลย เนี่ยไฟดวงเนี้ย เปิดก็เช้า เอ่อ ปิดก็สาย <laughs> ทองขาว บอดี้การ์ด โอ้โห น้องกาย เกือบมาละ หกโมงแล้วนะมั้ง <laughs> สวัสดีค่ะ